สวัสดีครับ พามาชมผักพื้นบ้านนะครับ พามาชมหมากหวดข่าใหญ่นะครับ หรือว่าต้นชำมะเรียงนะครับ ในภาษากลางนะครับ ภาษาอีสานเรียกหมากหวดข่าใหญ่นะครับ กินได้นะครับพี่น้องครับ มีรสฝาดหวานเหมือนกันกับต้นหมากหวดข่าน้อยนะครับ นี่คือต้นหวดข่าใหญ่ครับ ต้นชำมะเรียงหรือว่าต้นหมากหวดข่าใหญ่นะครับ เป็นผักพื้นบ้านที่ใช้กินกันมาแต่โบราณนะครับ ใบอ่อนของเขานะครับ ใช้จิ้มน้ำพริกนะครับ ต้นชำมะเรียงนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กนะครับ พบได้ทุกภาคของไทยนะครับ เป็นผักพื้นบ้านโบราณนะครับ ที่หลายคนลืมไปแล้วนะครับ นี่ครับ ลักษณะใบสวยงามนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่นิยมใช้เป็นไม้ประดับนะครับ ต้นหวดข่าใหญ่ครับ ออกดอกตามลำต้นนะครับ ผลสุกของเขาครับ กินเป็นยาแก้ไข้ในเด็กได้นะครับ แก้ท้องเสียในเด็กนะครับ เป็นผลไม้แก้ท้องเสียในผู้ใหญ่ก็ได้นะครับ พี่น้องครับ เป็นผลไม้โบราณนะครับ หมากหวดข่าใหญ่ครับ รากของเขานะครับ มีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรนะครับ รากครับ มีรสขมเล็กน้อยนะครับ ใช้เป็นยาแก้ไข้ แก้ไข้กำเดา ไข้พิษ แก้เลือดกำเดาไหลนะครับ แก้ร้อนใน เป็นยาแก้ท้องผูก ท้องเสีย ช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานตามปกตินะครับ ของเขามีลักษณะสวยงามนะครับ นิยมปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก สูงได้ 6 ถึง 8 เมตรเลยนะครับ ใช้ปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ใบเขาสวยงามนะครับ ใบของเขาสีเขียวตลอดปีนะครับ ผลกินได้ครับ ใบก็กินได้ครับ ต้นชำมะเรียงหรือว่าต้นหมากหวดข่าใหญ่ในภาษาอีสานนะครับ เป็นผักที่หลายคนลืมไปแล้วนะครับ เขาจะมีหูใบด้วยนะครับ ตามลำต้นนะครับ ครับ คลิปนี้ก็พามาชมหมากหวดข่าใหญ่นะครับ หรือว่าต้นชำมะเรียงในภาษากลางครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ